เมื่อยูทูบเบอร์หนุ่มจากเกาหลีที่มีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านคนได้เดินทางมาเที่ยวที่เกาะพีพีประเทศไทย และมี plan เดินทางต่อไปยังประเทศพม่าเพื่อทำคอนเทนต์ในคลิปต่อไป แต่เงินที่ติดตัวในตอนนี้กลับมีไม่มากพอสำหรับการเดินทาง เขาจึงได้ลองทำคลิปเพื่อทดสอบจิตใจคนไทย ว่าคนไทยนั้นมีน้ำใจจริง ๆ หรือไม่ โดยการที่เขาจะโบกรถจากจังหวัดกระบี่ เพื่อไปที่จังหวัดระนองและเดินทางจากที่นั่นไปยังประเทศพม่าต่อ เมื่อออกจากที่พักคุณฮานได้เดินไปตามริมถนนพร้อมยื่นมือและชูนิ้วโป้งเพื่อใช้เป็นสัญญาณในการโบกรถ คุณฮานเดินอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมง ก็ได้มีรถส่งน้ำแข็งคันหนึ่งขับมาจอด และทั้งสองได้มีการพูดคุยกัน ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจกันได้ทั้งหมดก็ตาม แต่คนขับก็พอจะทราบว่าคุณฮานนั้นมีวัตถุประสงค์จะเดินทางไปที่ไหน เขาจึงให้คุณฮานติดรถมาด้วย เมื่อเดินทางมาได้สักพักคนขับรถก็ได้มาจอดรถที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ และยังได้แนะนำการเดินทางต่อไปยังจังหวัดระนองให้กับคุณฮานอีกด้วย คุณฮานได้กล่าวขอบคุณพร้อมสอบถามชื่อคนขับรถกระบะ และทราบว่าเขาชื่อว่าคุณปิติ ก่อนจะจากกันคุณปิติยังได้อวยพรให้คุณฮานโชคดีในการเดินทางครั้งนี้อีกด้วย จากนั้นคุณฮานได้เดินไปตามริมถนนและชูนิ้วโป้งเป็นสัญญาณเหมือนเช่นเดิม แต่เมื่อเดินมาได้สักระยะเขาก็คิดว่าจะเขียนป้ายแทนการชูนิ้วแทน โดยคุณฮานเขียนคำว่าระนองลงในกระดาษทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วนั่งโบกรถอยู่ริมทาง จากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง ได้มีรถแท็กซี่คันหนึ่งขับมาจอด โดยคนขับได้บอกว่าจะพาไปยังถนนเส้นหลักซึ่งถนนเส้นนั้นจะมุ่งหน้าไปจังหวัดระนอง คุณฮานจึงได้บอกคนขับไปว่า เขานั้นมีเงินไม่มากพอ คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาจะไปส่งให้ฟรีๆ เมื่อขึ้นไปบนรถคนขับยังได้ให้กล้วยน้ำว้ากับคุณฮาน และยังพาแวะทานข้าวอีกด้วย เมื่อถึงถนนเส้นหลักคนขับรถแท็กซี่ก็ได้จอดส่งคุณฮานที่นั่นพร้อมทั้งช่วยยกกระเป๋าและอวยพรให้เขาโชคดีในการเดินทาง จากนั้นคุณฮานก็ได้มานั่งโบกรถต่อ ไม่นานก็ได้มีรถคันหนึ่งขับมาจอด โดยเจ้าของรถมีชื่อว่าคุณโทนี่และคุณลุก และทั้งสองยังเป็นเจ้าของโฮสเทลอีกด้วย ระหว่างทางคุณโทนี่ยังได้แนะนำให้คุณฮานพักค้างคืนที่นี่ก่อน แล้ววันรุ่งขึ้นค่อยเดินทางต่อไปยังจังหวัดระนองโดยรถบัส ซึ่งคุณฮานได้สอบถามว่าค่าห้องพักราคาเท่าไหร่ คุณโทนี่ก็บอกว่าห้องแอร์ราคาห้องละสามร้อยบาทพร้อมอาหารเช้า คุณฮานได้บอกว่าเขานั้นมีเงินไม่มากพอคุณโทนี่เลยลดราคาให้เหลือคืนละสองร้อยบาทเท่านั้น เมื่อคุณฮานดูระยะทางแล้ว อีกทั้งก็ใกล้จะค่ำเขาจึงตอบตกลงที่จะพักที่นั่น และเมื่อเดินทางถึงโฮสเทลคุณโทนี่ก็ลดราคาห้องพักให้เหลือหนึ่งร้อยบาท และให้พนักงานพาคุณฮานไปส่งที่ห้อง เมื่อถึงห้องพักคุณฮานก็ได้อัดคลิปบอกเล่าความรู้สึกของเขาในวันนี้ว่า ถึงแม้ว่าการเดินทางในวันนี้จะไม่ตรงตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ เพราะตัวเขาเองตั้งเป้าหมายไว้ว่าวันนี้จะต้องเดินทางให้ถึงจังหวัดระนอง แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆก็คิดว่าอาจจะนอนพักที่วัดหรือไม่ก็กางเต็นท์ตามข้างทาง แต่ด้วยสถานการณ์ทำให้เขาไม่สามารถทำได้ตามแผนที่วางเอาไว้ และเขาตัดสินใจว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะนั่งรถบัสโดยสารไปที่จังหวัดระนองจะไม่ได้โบกรถเหมือนวันนี้แล้ว และเมื่อคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเกาหลีเป็นจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบ รวมถึงแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ได้เจอเมื่อครั้งที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยในความคิดเห็นแรกได้บอกว่า ถ้าฉันต้องเดินตากแดดเป็นชั่วโมง แล้วอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือฉันคงจะซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก คนไทยใจดีมากจริงๆเป็นประเทศโปรดอันดับหนึ่งของฉันตลอดกาล ส่วนท่านต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เชิงตั้งคำถามไว้ว่า ไม่น่าจะมีคนใจดีได้ถึงขนาดนี้นี่คุณเตรียมกับคนขับเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ใช่หรือไม่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่เกาหลีมีแต่ข่าวแท็กซี่ตบตีนักท่องเที่ยวซึ่งต่างกับคนขับแท็กซี่ที่ประเทศไทย เขาให้คุณขึ้นรถให้กล้วย แถมยังเลี้ยงอาหารกลางวันอีกเขาปฏิบัติเหมือนกับคุณเป็นลูกชายเลย ฉันเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ ส่วนท่านต่อมา ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นที่ต่างกับท่านอื่นๆว่า แทนที่ฉันจะสบายใจถ้าเกิดมีคนมาช่วย แต่ฉันกลับคิดว่าฉันคงจะเครียดแทนมากกว่า พวกเขาให้ฉันนั่งรถแถมยังเลี้ยงอาหารกลางวันเขาดีกับฉันมากจนเกินไป เขาอาจจะไล่ฉันลงกลางทางแล้วขโมยกระเป๋าเดินทางหรือไม่ก็อาจจะลักพาตัวฉันก็ได้ ท่านต่อมาค่ะได้บอกว่า ความสุขที่แท้จริงของการเดินทางคือการที่ได้สัมผัสประสบการณ์ต่างๆมากมาย ยิ่งถ้าประสบการณ์นั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีมันก็จะทำให้คุณจดจำภาพนั้นไปตลอดชีวิต และความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยบอกกับตัวเองไว้ว่า จะไม่นั่งแท็กซี่ที่ประเทศไทยอีกเป็นอันขาด เพราะเคยได้การบริการที่ไม่ดีจากคนขับรถแท็กซี่นั่นมันไม่ดีเอาซะเลย คนขับขอขึ้นค่าโดยสารแถมยังขับรถได้อันตรายมาก และเมื่อฉันได้ดูวิดีโอนี้มันทำให้ฉันคิดได้ว่า แท็กซี่ที่ประเทศไทยมันไม่ได้เหมือนกันทุกคัน ไว้ฉันจะลองเปิดใจและกลับไปใช้บริการแท็กซี่ที่นั่นอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่า ฉันมาเที่ยวที่ประเทศไทยสองครั้งฉันคิดว่าคนที่นั่นจิตใจดีมาก ฉันเคยทำตัวไม่ถูกได้แต่หันไปรอบๆเพื่อเรียกแท็กซี่ แต่ก็มีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้ามาถามว่าจะไปไหน แถมช่วยเรียกแท็กซี่ให้และเมื่อถึงจุดหมายปลายทางคนขับก็ยังช่วยหิ้วกระเป๋าเดินทางไปส่งถึงหน้าบันไดรถไฟใต้ดินอีกด้วย ฉันมีแต่ความทรงจำดีๆที่ประเทศไทย ท่านต่อมาค่ะ ในสมัยนี้แค่การโบกรถก็เป็นเรื่องที่ยากแล้ว แต่นี่นอกจากเขาจะรับคุณขึ้นรถยังพาคุณไปเลี้ยงข้าวอีกด้วย แถมที่พักก็คุณภาพดี อีกทั้งราคาก็ถูกมาก คุณหาประสบการณ์แบบนี้ที่เกาหลีไม่ได้แน่ๆ และความคิดเห็นต่อมาค่ะ คุณมองโลกในแง่ดีเกินไป ในปัจจุบันนี้มันโหดร้ายเกินกว่าที่คุณจะคาดเดาได้ วันนี้คุณอาจจะโชคดีแต่โชคของคุณนั้นมันไม่ได้มีทุกวัน ท่านต่อมาค่ะ วิดีโอนี้ทำให้ฉันได้รู้ว่าที่ประเทศไทยคุณสามารถเดินทางได้ฟรีมีอาหารให้ฟรีแถมมีที่พักราคาถูกให้ด้วย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ดีที่สุดในย่านอาเซียน เป็นประเทศที่มีวัดที่เงียบสงบอยู่มากมายเป็นชาวพุทธที่จิตใจดี คอมเมนต์ถัดไปได้บอกว่า ฉันเป็นคนเกาหลีที่อาศัยอยู่ในอเมริกา การโบกรถถือเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับที่นี่ แต่ฉันก็ไม่เคยทำมาเลยสักครั้งเพราะที่นี่นั้นมีโจรอยู่มากมายแถมมีข่าวปล้นให้เห็นกันทุกวัน อีกทั้งยังมีการเหยียดเชื้อชาติอีกด้วย ไว้ถ้าฉันมีโอกาสได้ไปที่ประเทศไทยฉันจะลองไปโบกรถดูบ้าง คอมเมนต์ต่อมา ก็ได้มากล่าวเสริมคอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า ฉันเองก็อาศัยอยู่ในอเมริกามีอยู่ครั้งหนึ่งฉันเคยไปส่งคนที่เพิ่งออกจากคุก เพราะเขาไม่มีรถและถ้าหากคุณเป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่คนติดยาหรือคนจรจัดคนที่นี่ก็จะปฏิบัติกับคุณเป็นอย่างดี ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันไม่เคยคิดที่จะโบกรถที่ประเทศไทยเลย เพราะคนไทยขับรถเร็วและมีอุบัติเหตุมากมาย อีกทั้งคนไทยส่วนมากก็ยังพกปืนเพื่อป้องกันตัวอีกด้วย และความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่ประเทศไทยการนอนวัดหรือการกางเต็นท์นอนข้างทางมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย คุณอาจจะต้องเจอกับสัตว์ป่าหรือฝูงสุนัขที่ดุร้ายได้ และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า ในอนาคตฉันก็อยากจะทำแบบนี้บ้าง ฉันอยากสัมผัสความมีน้ำใจของคนไทย ที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยอยู่ในแผนการท่องเที่ยวของฉันเลย แต่เมื่อฉันดูวิดีโอนี้จบมันทำให้ฉันรู้สึกอยากไปที่นั่นมากขึ้น ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในคลิปของคุณฮานไม่ว่าเหตุการณ์ในคลิปจะเกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงการสร้างคอนเทนต์ แต่เรื่องราวความมีน้ำใจของคนไทยนั้น ก็ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกอยู่เรื่อยๆดังที่เห็นได้จากสื่อโซเชียลต่างๆมากมาย แต่การสร้างคอนเทนต์เพื่อทดสอบจิตใจนั้น ก็ควรจะอยู่ในขอบเขตหรือคนทำควรศึกษาวัฒนธรรมหรือประเพณีของคนในประเทศนั้นๆให้ถ่องแท้เสียก่อน เพราะแทนที่คุณจะได้คอนเทนต์ดีๆอาจจะกลับทำให้คนอื่นเข้าใจผิด หรือเป็นการเหยียดผู้อื่นได้โดยไม่รู้ตัว ด้วยเพราะประเพณีและวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกัน และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ